สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MarkBreaker เกมเมอร์กับเกม Seven Knights 2 นะครับ ในช่วงของการพรีวิวตัวละครอัปเดตใหม่วันนี้ ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับซัพพอร์ตในระดับกรอบแดงบวกตัวแรกของเกมนะครับ นั่นก็คือเคลมิสนั่นเอง เป็นตัวละครที่ผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเข้าเซิร์ฟ Global แล้วเนี่ย ก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยน meta arena เนี่ยครั้งใหญ่กันเลยทีเดียว เพราะว่าเคลมิสเนี่ยค่อนข้างที่จะมีบทบาทใน arena เนี่ยพอสมควรเลยทีเดียวแล้วครับ ซึ่งในส่วนของความสามารถนั้นนะครับเคลมิสเนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาหลักของเรานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณร้านจูปิโกะช็อปครับ ร้านที่เปิดให้บริการเติมเกม Seven Knights 2 ไม่ว่าจะเป็นการเติม Ruby นะครับ เติมแพ็คต่างๆ หรือว่า skin เข้าใหม่ล่าสุดในราคาที่พิเศษมากๆเลยละครับสำหรับใครที่สนใจใช้บริการนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทั้ง 2 ช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ของจูปิโกะช็อปหรือว่า Official Line @jupiko นะครับ สำหรับเคลมิสนั้นเป็นตัวละครประเภทซัพพอร์ตในระดับกรอบแดงบวกครับ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆนะครับในเรื่องของการเอาไปใช้งานใน arena เพราะว่าเมื่อเอามาใช้งานใน arena แล้วนะครับก็จะปลดล็อกความสามารถบางอย่างได้อีกด้วย นอกจากนี้นะครับเคลมิสเนี่ยก็ยังมี buff หลายอย่างที่น่าสนใจครับ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นเรามาเริ่มต้นกันที่ Ultimate Skill ของเคลมิสกันเลยดีกว่าครับ โดยหลังจากที่เราทำการกดใช้งาน Ultimate Skill นี้แล้วนะครับ เคลมิสเนี่ยก็จะทำการลด cooldown จำนวนหนึ่งนะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีม ยกเว้นตัวละครประเภทป้องกันแล้วก็ประเภท support ครับ อีกทั้งนะครับก็ยังจะทำการฟื้นคืนชีพให้กับตัวละครที่ตายไป และทำการ reset cooldown ของตัวละครเหล่านั้นนะครับทำให้ฟื้นขึ้นมาเนี่ยสามารถที่จะกดใช้งาน skill ทั้งหมดได้อีกครั้งทันที นอกจากนี้นะครับหากใช้ Ultimate Skill นี้ใน Arena เนี่ยก็ยังจะทำการเพิ่มเกจ Ultimate Skill นะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมอีกด้วย แต่ว่า buff นี้เนี่ยก็จะไม่ส่งผลกับตัวละครประเภทป้องกัน และตัวละครประเภท support นะครับ มาต่อกันที่ Active Skill แรกของ เคลมิส นะครับ โดยหลังจากที่เราทำการกดใช้งาน Active Skill นี้แล้ว เคลมิส เนี่ยก็จะสร้างพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับขึ้นมาในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งศัตรูที่ยืนอยู่ในพื้นที่นี้นะครับก็จะถูกลบ buff ที่เป็นประโยชน์ออกไป อีกทั้งนะครับ skill AOE ทั้งหมดของศัตรูเนี่ยก็จะถูกลบออกไปอีกด้วยละครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เพราะในขณะที่พื้นที่นี้ยังคงทำงานอยู่ศัตรูนะครับจะไม่สามารถใช้งาน skill AOE ต่างๆในพื้นที่นี้ได้ครับ Active Skill ต่อมาครับ หลังจากที่เราทำการกดใช้งานแล้ว เคลมิส เนี่ยก็จะทำการเพิ่มพลังป้องกัน เพิ่มความเสียหาย Critical แล้วก็มอบ buff ต้านทานการลดเกจ Ultimate Skill ให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมในช่วงระยะเวลาสั้นๆครับ สำหรับ Active Skill ที่ 3 นะครับ เคลมิสเนี่ยจะทำการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างครับ อีกทั้งเนี่ยก็ยังจะทำการมอบ buff นะครับทำให้ buff แล้วก็ debuff เนี่ยไม่สามารถที่จะลบออกได้นั่นเอง ซึ่งหากเรานะครับกดใช้งาน Active Skill นี้ในโหมด Arena นะครับก็ยังจะเพิ่มเกจ Ultimate Skill นะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีม ยกเว้นตัวละครประเภทป้องกัน แล้วก็ตัวละครประเภท Support ครับ แล้วก็มาถึง skill สุดท้ายนะครับ เป็น Passive Skill ที่ในทุกๆ 20 วินาทีนะครับ จะทำการมอบโล่ป้องกัน แล้วก็ช่วยต้านทานการถูกเพิ่ม cooldown นะครับ ให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีม ซึ่งหากเรานะครับทำการอัพ Passive Skill นี้ไปได้จนถึงเลเวล 17 ก็จะมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างครับ นั่นก็คือในทุกๆ 20 วินาทีเนี่ยก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมอีกด้วยละครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำความรู้จักกับความสามารถทั้งหมดของเคลมิสไปกันแล้วนะครับ เรามาดูในส่วนของภาพรวมกันครับ โดยสำหรับเคลมิสนั้นนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเป็น support ที่มีความสามารถเนี่ยครบครันมากๆครับ หากเทียบกับ support ที่เคยมีมา อาจจะเป็นเพราะว่าเคลมิสเนี่ยเป็นตัวละครในระดับกรอบแดงบวกตัวแรกนะครับ เพราะว่า support ที่ผ่านมาเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นตัวละครในระดับกรอบแดงเท่านั้น จึงอาจจะถูกลดความสามารถบางอย่างลงไปนะครับเพื่อความสมดุลในระดับของตัวละครนั่นเอง ซึ่งสำหรับเคลมิสนะครับเรียกได้ว่ามีความสามารถในการ sup ทีมหลากหลายมากๆครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยลด cooldown skill ให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมนะครับช่วยเพิ่มพลังโจมตี ช่วยเพิ่มความเสียหาย critical นะครับมีความสามารถในการต้านทานการลดเกจ Ultimate Skill นะครับรวมไปถึงความสามารถในการต้านทานการถูกเพิ่ม cooldown ให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมอีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอนะครับเพราะว่าเคลมิสเองเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเพิ่มเกจ Ultimate Skill นะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมอีกด้วย และก็ยังสามารถที่จะช่วยฟื้นคืนชีพ ให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมได้อีกด้วยนะครับฟังมาจนถึงขนาดนี้เนี่ยถ้าไม่บอกว่าเป็น support ที่มีความสามารถครบครันที่สุดเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะบอกว่าอะไรแล้วนะครับนอกจากนี้นะครับเคลมิสเองเนี่ยก็ยังมีความสามารถครับในการที่จะปั่นป่วนศัตรูเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการที่จะลบ buff นะครับแล้วก็ทำให้ตัวละครที่มีความสามารถในการใช้ skill AOE เนี่ยไม่สามารถที่จะใช้งาน skill AOE เหล่านั้นได้ต่อไป แล้วก็ยังสามารถที่จะลบ skill AOE ที่ run ก่อนหน้าที่จะใช้ Active Skill นี้เนี่ยได้อีกด้วยครับทำให้เคลมิสนะครับค่อนข้างที่จะเหมาะมากๆครับแก่การเอามาใช้งานใน Arena เพราะว่าสามารถที่จะแก้ทางตัว meta ได้หลายตัวมากๆครับไม่ว่าจะเป็นหมิงนะครับที่มีความสามารถในการที่จะลดเกจ Ultimate ของศัตรูนะครับก็จะไม่สามารถใช้งานอีกต่อไป รวมไปถึงอีกหลาย ๆ ตัวละครนะครับที่มี skill AOE เด่นๆครับไม่ว่าจะเป็นลินนะครับแล้วก็อีกหลาย ๆ ตัวเนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบจากการที่เคลมิสเนี่ยเข้ามาอย่างแน่นอนครับ แต่มีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อเสียด้วยเหมือนกันครับ เราจะเห็นได้ว่าเคลมิสนั้นไม่มีความสามารถในการที่จะป้องกันสถานะผิดปกติอะไรเลยนะครับ อีกทั้งความสามารถในการเอาตัวรอดใน arena ไม่ว่าจะเป็นการเป็นอมตะชั่วคราวนะครับ การพรางตัวหรือแม้กระทั่งการตายแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ไม่มีทั้งสิ้นครับ ทำให้การที่จะเอาเคลมิสไปใช้งานใน arena ได้อย่างดีเยี่ยมนั้น ก็จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาเครื่องประดับที่มีความสามารถในการที่จะทำให้เคลมิสเนี่ยเอาตัวรอดได้ดีมากยิ่งขึ้น ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียวละครับ นอกจากนี้นะครับเคลมิสเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับทีมถึกสักเท่าไหร่ แต่ดูจะเหมาะไปทางทีม speed เสียมากกว่านะครับ ด้วยความที่ buff หลาย ๆ อย่างของเคลมิสนั้นถูกระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าไม่สามารถที่จะใช้งานกับตัวละครประเภทป้องกัน รวมไปถึงตัวละครประเภท support ได้นะครับ ดังนั้นนะครับตัวละครที่เหมาะกับการที่จะเอาไปใช้งานร่วมกันกับเคลมิสเนี่ยจึงเป็นตัวละครประเภทโจมตี ตัวละครประเภทโจมตีพิสัยไกลและตัวละครประเภทสมดุลเท่านั้น แต่ถามว่าเอามาใช้งานด้วยกันได้ไหมก็ได้นะครับ แต่ว่า buff ที่เคลมิสจะมอบให้บางอย่างเนี่ยก็จะไม่ได้รับด้วยเช่นเดียวกันครับ ทีนี้นะครับในช่วงของการเอาตัวละครที่มีลักษณะการใช้งานใกล้เคียงกันมาเปรียบเทียบกันเนี่ยผมอาจจะไม่ได้นำเอาเคลมิสไปเปรียบเทียบกับตัวละครไหนนะครับเนื่องจากลักษณะการใช้งานของเคลมิสนั้นเรียกได้ว่าแทบจะไม่ใกล้เคียงกับตัวละครใดๆเลยนะครับสาเหตุหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า support ที่มีก่อนหน้านี้เนี่ยด้วยความที่ไม่ได้เป็นตัวละครในระดับกรอบแดงบวกนะครับจึงอาจจะมีความสามารถไม่ได้ครบครันไปซะทีเดียวครับอย่างตัวละครที่มีความสามารถในการที่จะเพิ่มเกรด Ultimate Skill เนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีความสามารถในการมอบ buff ต่างๆ ให้กับทีมเนี่ยได้เยอะเท่ากับเคลมิสนะครับหรือว่าตัวละครที่มีความสามารถในการ boost damage หรือว่าช่วยมอบ buff ต่างๆให้กับทีมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีความสามารถบางอย่าง ซึ่งตัวละครในแต่ละตัวนะครับก็จะมีจุดเด่นแล้วก็มีจุดด้อยที่แตกต่างกันไปอย่างเห็นได้ชัดครับแตกต่างจากเคลมิสครับที่มีความสามารถที่จำเป็นเนี่ยค่อนข้างที่จะครบพอสมควรเลย ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเพิ่ม buff ที่เป็นประโยชน์ให้กับทีมนะครับอีกทั้งเนี่ยก็ยังช่วยแก้ทางความสามารถต่างๆ ของตัวละครที่ติด meta ใน arena ตอนนี้ได้อีกด้วย จึงทำให้เคลมิสนั้นดูจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆครับ หากใครที่มี plan ที่จะเปิดหาและเอามาใช้งานใน arena ในช่วง meta ใหม่นี้ ซึ่งผมเนี่ยก็การันตีให้เลยครับว่าหลังจากที่เคลมิสเข้ามา และใครที่จะปั้นเคลมิสมาใช้งานเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ค่อนข้างที่จะยาวนานพอสมควรเลยทีเดียวแล้วครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหา support สักหนึ่งตัวนะครับที่มีความสามารถในการ boost damage ให้กับทีมเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะดี อีกทั้งก็ยังสามารถที่จะเอาไปใช้ในการแก้ทางตัวละคร meta ใน arena ได้อีกด้วย ผมว่าเคลมิสเนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจนะครับ และก่อนจะจากกันไปครับหากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Seven Knights 2 ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์หรือว่าสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MarkBreaker เกมเมอร์ขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ